ตอนกินเมื่อกี้กล้องดับ
กินข้าวเนี่ย แล้วก็เปิดห้อง นิดนึง
ส้มตำส้มตำหน้ามืดอะ
อืม
น้ำตาลตก
กินส้มตำหน้ามืดนะ ใครเคยใครเคยเป็นอย่างนี้ก็บอกในคอมเมนต์ได้เลยนะ กินส้มตำกินส้มตำแล้วหน้ามืด แม่ มันมีด้วยเหรอวะกินส้มตำแล้วหน้ามืด
ตำ
เออนั่นแหละตำแล้วหน้ามืด นี่ด้วยเหรอ
นี่ไงน้าไฟไม่กินข้าวไง
เข้าไหน
น้าไฟไม่กินข้าว
ฮะ ไม่กินข้าว แล้วไม่เห็นใจผมบ้างที่ผมไม่กินข้าวที่ ทุกครั้งที่ผมไปโรงเรียนอ่ะ
เดี๋ยวน้องตุ้มจะได้นั่งรถตุ๊กตุ๊ก ใช่ไหม น้องกวางไปกรุงเทพเหรอ
เคยไปเคยนั่งแล้วรถตุ๊ก
ไปตรงไหนอะ
ไม่รู้เหมือนกัน น่าจะ มันคุยรหัสก็ถูกอะ
ไอ้คนแรกก็สู
กี่วัน
ไปกราบ
ผ่านไปหนึ่งนาที ที่จริงยังไม่ผ่านหรอก ได้เป็นสองนาทีเลย แม่เขาถามอะไรไหม
ขนมจีนยังไม่เสียเลย
แล้วก็ไม่คุยก็
ครับ
แม่
ฮะ
สวัสดีกล้องหน่อย
สวัสดีครับ
ที่จริงสวัสดีไปนานแล้ว
อ้าว
โดนเจียน
คุณจะเอาอะไรเนี่ย
เอาอะไรไม่รู้
ไปไปไป
จิ๋วคือกินไปก่อน เพื่ออร่อย เอาเอาเราแก้วสีไปทำไม วางกล้องทำไม แทบจะไม่เห็นนะกวางอ่ะ เอออย่าอย่าคุณอย่าทำตัวมีปัญหา แล้ว เราจะมาถามคำถามด้วย แม่
ถามว่า
ในอนาคตแม่คิดว่าแม่จะทำงานอะไรต่อ
อ่ะ ให้ปื้มเลี้ยง
กินเงินผู้สูงอายุ
ได้ไหม
ฮะ
ได้ไหมให้ปื้มเลี้ยงได้ไหม
ถึงก็ต้องไอเลย
คนต่อไปน้าฝ่าย ไม่นะ
สิ่งเพื่อผู้สูงอายุ
น้าฝ่าย
ไม่อยู่ถึงแก่หรอกปื้ม
ต้องคิดอยู่ว่าพรุ่งนี้จะมีชีวิตอยู่ไหม
อืมไม่อยู่ถึงแก่หรอก
อืม
เหนื่อย
แต่แต่แม่น่าอยู่ถึงแก่นะ
ปื้มกินไป
แล้วกวางล่ะในอนาคตจะทำงานอะไร
ไม่ทำ
ไม่ทำ คือวันวันนอนอยู่แต่บ้านเลื่อนไถฟีดไปเรื่อยใช่ไหม อืม เนี่ยครับคือพวก
พอแล้วเหรอ
แม่ ไปแล้วเหรอ
เรากินข้าว
ฮะ
โอเค
โอเค เดี๋ยวสามคน
ปื้มจะเรียนจบจะทำอะไร
ฮะ
เรียนจบจะทำอะไร
คิดว่า บอกก่อนต้องเรียนจบแบบแบบไหน แบบมแบบปหกมสามมหก
แล้วอยากจะเรียนจบถึงมไหนล่ะ
ฮะ
อยากจะเรียนจบถึงมไหน
มสาม
ทำไมน้อยจังอ่ะ
ฮะ
ทำไมน้อยจัง
ไม่รู้สึกแค่รู้สึกแบบตื่นเช้ามาก็ต้องไปทำหน้าที่อีกแล้วก็ เดินนู่นนั่นนี่ไปมีปัญหาที่โรงเรียนนู่นนั่นนี่อีก
นู่นนั่นนี่มีความหมายมันคืออะไร
หมายความว่ามีเรื่องราวที่มากมายก่ายกอง
เรียนแล้วมันดี
โรงเรียนผมมันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะ เรียนจบทำอะไรก็ไม่ทำอะไร เพราะเราไม่รู้ว่าเราต้องทำอะไร
คิดว่า ไม่น่าโตเลย โตแล้วเหนื่อย
ไม่ทำละ
ตอนอยู่ปสามอะ มันแบบว่า ไปโรงเรียนชนบท คือ feel มันแบบว่า นั่งโต๊ะแบบละเกะละกะเนาะ แล้วก็จัดโต๊ะแบบว่าเหมือน เหมือนออฟฟิศอะไรเงี้ย
แบบที่มันเป็นอย่างนี้เหรอ แบบแถวหนึ่งมีนี่นี่นะเนี่ย
ทำให้อยากเป็นพนักงานออฟฟิศ มีคนสนใจแล้วเป็นไงล่ะ
พูดอะไรนะ บอกว่าอยากเป็นพนักงานออฟฟิศแต่ ตัวเองรู้ไหมว่าการเขียนคอมมันเป็นอะไรยังไง หึ โอเคพวกเขาไม่ได้ยิน
น้ำที่เรากินอ่ะเพราะว่ามันเย็นไป
น้ำ
มันก็เลยกินแบบไม่อิ่ม
อืม
น้ำในตู้เย็นอ่ะ
มันเย็นเกินไปว่างั้น ก็เลยกินได้เรื่อย
มันจนกินไม่
เย็นแล้วว่าอิ่มไว
มันกินไม่อิ่มไงมันเย็น
ผมยิ่งยิ่งมีน้ำที่เย็นก็ยิ่งกินหมดเท่านั้น
มันขึ้นสมอง
ขึ้นสมองเหรอ
กดลงมาอีกดิ
สำหรับผมมันไม่ขึ้นสมองเลยสักนิดอะ กินน้ำเย็นจนชินแล้วอะ แล้วพอแบบพอกินแบบน้ำอุณหภูมิแบบอุ่นๆนะก็เลยไม่รู้สึกแบบแปลกๆ เออเอาพูดพูดจริงๆนะแบบน้ำที่มันถูกทิ้งแบบไม่นานๆตอนมันแบบอุ่นนะ จะรู้สึกกันไหมแบบมันจะมีกลิ่นแปลกๆมาพอใกล้ๆอ่ะ เคยไหม
กินอะไร
แบบมันเป็นกลิ่นเหมือนแบบ อธิบายไม่ถูกอะ แบบเหมือนเหม็นหึ่งอะไรนี่แหละ ไม่รู้เหมือนกันอะ
เหม็นขวดไง
ปกติ
เหม็นกลิ่นขวด
เรียบร้อย ไป
สองถุงนี่เหรอ
แตกหนึ่ง ไอ้ถุงนี้ผมกินไป ไม่ได้ทำแล้ว ก็น่าจะจบเท่านี้แหละเพราะว่า มันไม่มีอะไรทำแล้วอ่ะคือแบบ นักกวางก็กินข้าวนะฟาดก็
เป็นให้น้องกวางตะเขานาย
ตอนเขา
สองทัพพีก็พอ ขอบขอบอะ
สามสาม
มีอันเดียวเหรอครับ
อืม หวานไหม
ปึ๊บ
เขาบอกว่าสองเอาสามเพื่อ
มันจะเต็ม
หวานไหมปิดตู้เย็นดิดิ
ไม่ได้กินนานไม่ได้กินที
อร่อยไหม อร่อยไหม
ยกมาทั้งถ้วย
ฮะ
เอามาทั้งถ้วยอะ
หน้าเพิ่งปอกเมื่อกี้
ผมก็จบแล้วนะครับบ๊ายบาย